เชื้อราเนี่ยมันเกิดได้เฉพาะหน้าฝนจริงๆไหมหรือว่าฤดูอื่นอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นหน้าหนาวเพราะว่ามันก็อาจจะชื้นเหมือนกันหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ไม่รู้แล้วก็ยิ่งประเทศไทยเนาะมันเป็นเขตร้อนชื้นหน้าร้อนมันก็อาจจะเป็นได้ก็ได้
อืม อ่ะโอเคค่ะอันดับแรกเนาะถามว่าเชื้อรากับหน้าฝนจริงหรือเปล่าก็จริงแต่อันดับสองก็คือประเทศไทยกับเขตร้อนชื้นก็จริงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสัดส่วนในคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่าจะบอกได้ว่าหน้าฝนอะไรเงี้ยค่ะก็คือตัวเคสที่เจอในส่วนของตัวเชื้อราหรือโรคผิวหนังอะค่ะอาจจะเยอะกว่าในหน้าอื่นๆนิดหน่อย
แล้วหมาแมวเนี่ยถ้าเขาเป็นเชื้อราแล้วอะแล้วเขามาเล่นกับเราแล้วเราก็อาจจะมีอาการคันไปด้วยอันเนี้ย
อืม อ่า
คือเราติดแล้วใช่ไหมแน่ๆแล้วใช่ไหม
อ่าเข้าใจ อาจจะเป็นมีสปีชีส์ที่ทั้งติดคนและมีทั้งสปีชีส์ที่ไม่ติดคนแต่ว่าเชื้อราส่วนใหญ่ที่พบในหมากับแมวค่ะจะเป็นสปีชีส์ที่ติดคน
อื
อืมประมาณนี้ค่ะ
ม ค่ะวันนี้พบกับเม็ดเยอะอีกแล้วนะคะแล้วก็อยู่กับคุณหมอเซียงคนเดิม
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของเชื้อราหน้าฝนละกันที่เกิดขึ้นกับน้องหมาน้องแมวที่อาจจะมีอาการคันบ้างในช่วงหน้าฝนเพราะว่าความชื้นมันสูงเนาะแล้วก็เราก็จะเห็นรอยแดงตามน้องๆแล้วก็ผลที่ตามมาเนี่ยก็จะเป็นขนร่วงขนไม่สวยละกันทีนี้เนี่ยก็เลยมานั่งเคลียร์กับคุณหมอว่าเชื้อราเนี่ยมันเกิดได้เฉพาะหน้าฝนจริงๆไหมหรือว่าฤดูอื่นอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นหน้าหนาวเพราะว่ามันก็อาจจะชื้นเหมือนกันหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ไม่รู้แล้วก็ยิ่งประเทศไทยเนาะมันเป็นเขตร้อนชื้นหน้าร้อนมันก็อาจจะเป็นได้ก็ได้
อืม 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 อืม
อ่ะสรุปแล้วก็คือสามฤดู
ก็จริง
เออแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยให้คุณหมอเสียงให้ความรู้เราแล้วกันว่าเออเชื้อรามันเกิดจากอะไรมีสิทธิ์ที่จะติดต่อจากหมาแมวสู่คนได้ไหมแล้ววิธีการรักษาอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
อืม อ่ะโอเคค่ะอันดับแรกเนาะถามว่าเชื้อรากับหน้าฝนจริงหรือเปล่าก็จริงแต่อันดับสองก็คือประเทศไทยกับเขตร้อนชื้นก็จริงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสัดส่วนในคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่าจะบอกได้ว่าหน้าฝนอะไรเงี้ยค่ะก็คือตัวเคสที่เจอในส่วนของตัวเชื้อราหรือโรคผิวหนังอะค่ะอาจจะเยอะกว่าในหน้าอื่นๆนิดหน่อย
อืม
อืมแต่ถามว่าเป็นได้ทั้งทุกฤดูหรือเปล่าก็ใช่เหมือนกันแต่แค่หน้าฝนก็คือเจอได้เยอะกว่า อืมประมาณนี้ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของตัวอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากในเรื่องของอาการคันก็คืออาจจะเป็นพอมันคันอะไรเงี้ยค่ะน้องก็จะเริ่มเกาพอเริ่มเกาอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นลักษณะของการที่เริ่มที่จะมีสะเก็ดแผลอืมพอมีสะเก็ดแผลอะไรเงี้ยค่ะก็เกิดลักษณะของการอักเสบร้อนแดงขึ้นอืมประมาณนี้เนาะจนอ่าเป็นบางตัวอะไรเงี้ยค่ะก็คือเริ่มที่จะขนร่วง
อืม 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 อืม
อืม หรือถ้าสมมติว่าเป็นเชื้อเชื้อราที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็คืออาจจะเจอเป็นลักษณะของการที่เป็นวงแดงประมาณนี้ค่ะอืม
อืมแล้วแบบถ้าแบบอย่างเป็นแบบในหมาส่วนตัวเลยก็คือหมาที่บ้านมันอาจจะเป็นตรงแบบท้องช่วงล่างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบ
อืม
เหมือนขนแหว่งไปแล้วก็มี ตุ่มเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยอนุมานได้ไหมว่าเนี่ยคือเชื้อราเหมือนกัน
อ่า ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนของ อ่า ช่วง ช่วงท้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเหมือนกับโดนพื้นตลอดเวลา
อืม อ่าฮะ
ก็อาจจะเป็นก็ได้เหมือนกันอืม
อืม
ประกอบกับการที่มันค่อน ค่อนข้างอับ อืม
อ๋อ
ก็อาจจะสงสัยได้ว่า เอ๊ะ อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของการที่ขนมันร่วงหรือเปล่า
อื
ก็ได้เหมือนกันประมาณนี้ค่ะ
ม แล้ววิธีการรักษาหรือว่ามียาที่เราสามารถซื้อได้ตามร้านเพเอยไม่ใช่ร้านเภสัชก็คือร้านสัตวแพทย์อะไรเงี้ยค่ะร้านหมออะไรเงี้ยเราสามารถแบบเดินไปบอกแล้วก็ซื้อยาได้ไหมเพราะบางทีอะเราก็อาจจะไม่ได้สะดวกที่จะพาน้องไปที่คลินิกอะไรเงี้ยมันมีไหมคะตัวยา
อืม ถามว่ามีตัวยาหรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งเลยก็คือด้วยความที่ดูจากตาอาจจะบอกไม่ได้จริงๆว่าเป็น
อืม
ช เชื้อราหรือเปล่า
อืม
คือนอกจาก ช เชื้อรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอยโรคที่ใกล้เคียงกันก็คืออาจจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าเป็นปรสิตทั่วๆไป อืมประมาณนี้เนาะ
อืม
ดีที่สุดก็คือแนะนำว่าโอเคอาจจะเหมือนกับเอาไป เอาไป เอาไปให้คุณหมอตรวจดู แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้จริงๆเหมือนกับอยู่ค่อนข้างไกลอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะลองถ่ายในส่วนของตัวรอยโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปปรึกษาอีกทีนึงก็ได้เหมือนกัน
อืม
อืม ประมาณนี้
อืม
สองก็คือในเรื่องของแนวทางการรักษาจริงๆคล้ายๆกับคน ถ้าคนก็คืออาจจะเหมือนกับไปซื้อกลุ่มของตัวยา
อืม
อ่า ทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
เหมือนกับเป็น อ่า ยาทาฆ่าเชื้อรา ถ้าเป็นของหมาก็คือมีเหมือนกัน แต่ว่าตัวยาที่เหมือนกับเป็นยาทาหรือว่าเป็นตัวสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มักจะใช้ในส่วนของอาการที่มันไม่ได้เยอะมาก อืม อาจจะเหมือนกับขนร่วงเล็กน้อยๆเหมือนกับระยะเพิ่งเริ่มเป็น
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเหมือนกับเริ่มที่จะ เอ่อ เป็นค่อนข้างเยอะแล้ว อืม เริ่มร่วงเป็นหย่อมๆหลายๆจุด มีลักษณะของการแดงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
อืม
อาจจะต้องใช้ในร่วม ใน ในส่วนของตัวแชมพูที่มีส่วนประกอบของยาฆ่า ฆ่าเชื้อราด้วย อืม แต่ถ้าสมมติว่าเป็นทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาการแบบขนร่วง อาการค่อนข้างรุนแรงนิดนึง อาจจะต้อง step up ขึ้น นอกจากแชมพู นอกจากในส่วนของตัวสเปรย์พ่น อาจจะต้องกินยาเพิ่มอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าไปถึงเป็นยา ยากินนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปตรวจจริงจังละเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือยาคำนวณตามน้ำหนักตัว
อืม อืม
อืม แล้วก็ตัวยาฆ่าเชื้อราค่ะ มีผลต่อตัวตับ อืม ประมาณนี้ก็คือถ้าสมมติว่าใช้เกินโดสหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวตับจะมีปัญหาได้ในอนาคต อืม ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ในเรื่องของการรักษา ของในส่วนของตัวเชื้อรา อืม
แล้วหมาแมวเนี่ยถ้าเขาเป็นเชื้อราแล้วอะแล้วเขามาเล่นกับเราแล้วเราก็อาจจะมีอาการคันไปด้วยอันเนี้ย
อืม อ่า
คือเราติดแล้วใช่ไหมแน่ๆแล้วใช่ไหม
อ่าเข้าใจ อ่า อาจจะติดก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะต้องแจ้งก่อนว่าเชื้อรามีหลากหลายสปีชีส์
อืม
อืม อาจจะเป็นมีสปีชีส์ที่ทั้งติดคนและมีทั้งสปีชีส์ที่ไม่ติดคน แต่ว่าเชื้อราส่วนใหญ่ที่พบในหมากับแมวค่ะ จะเป็นสปีชีส์ที่ติดคน
อืม
อืม ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าน้องหมามีรอยโรคเรามีรอยโรคอันนี้สงสัยเลยว่าเอ๊ะน่าจะใช่แล้วล่ะ
เออ
ในส่วนของตัวเชื้อราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าเคยเหมือนกันเคยที่แบบเล่นกับน้องแล้วแบบน้องมันชอบพันขาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวงก็ก็ไปหาคุณหมอก็เหมือนแบบเขาก็จะถามว่าเออที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม อ่า อืม อืม อ่าใช่ก็คือน้องเป็นวงเราก็เป็นวงเหมือนกัน
ใช่แต่คนอ่ะจะได้แบบก็จะช็อกนิดนึงเพราะว่าคนจะได้ยาที่จ่ายมาคือยาโรคเกลื้อน
อืม <chuckles>
<laughs> คือแบบเออก็แบบเฮ้ยฉันเป็นเกลื้อนเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันอีกโรคหนึ่งคือเรียกว่าเชื้อราใช่ไหมคะ
อืม อืมประมาณนี้ค่ะ
อืมโอเคก็ แล้วอีกนิดนึงถามเพิ่มอีกนิดนึงปรสิตเห็บหมัดแล้วก็เชื้อราต่างกันยังไงรอยโรค
รอยโรคจริงๆดูยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะดูได้ด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อืม
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือหมากับแมวก็คือเห็บหมัดก็คือเป็นของคู่กันใช่ยิ่งประเทศไทยอ่าร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็บหมัดก็คือเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีดังนั้นนอกจากที่เราต้องคำนึงว่าเอ๊ะเป็นเชื้อราจริงๆหรือเปล่าก็คือเป็นในเรื่องของตัวเห็บหมัดถ้าไปกัดตัวน้ำลายของเห็บหมัดอะไรเงี้ยค่ะบางตัวก็คือแพ้น้ำลายก็คือเจอเป็นลักษณะของรอยโรคเหมือนกับร้อนแดงเจ็บได้เหมือนกันประมาณนี้ค่ะอืม
คู่กันอืม อืม อืม แล้วปรสิตมันมันเป็นยังไงจริงๆแล้วในหมาในแมวมันเป็นยังไงแล้วมันสู่คนได้ไหมมันติดคนได้ไหม
ถ้าสมมติว่าเป็นเห็บหมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ติดคนโดโดยตรงแต่ว่าเห็บหมัดสามารถไปกัดเราแล้วเหมือนกับเกิดเป็นลักษณะของรอยโรคทางผิวหนังได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ อ
อืมืบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอ่อเป็นลักษณะของโรคผิวหนังปกติเป็นตุ่มน้ำขึ้นมามีลักษณะของการอักเสบขึ้นมาถ้าบางคนแพ้ค่อนข้างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เท่าที่สอบถามคุณหมอคนมาเนาะก็คืออาจจะเป็นไข้ได้เหมือนกันอืมก็ต้องเหมือนืกับก็ต้องเอาคนนี่แหละไปหาหาหมอคนอีกทีหนึ่ง
ม อ ม โอเคนอก
อืม ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> นอกจากต้องดูแลหมาแล้วก็ต้องดูแลตัวเราด้วยอีกทางหนึ่งโอเคค่ะ
ใช่ อืม
ก็สรุปก็คือว่าหน้าฝนเนี่ย ในประเทศไทยก็ทำให้เกิดเชื้อราในน้องหมาน้องแมวจริงและเชื้อราเนี่ยก็สามารถ ติดต่อจากสัตว์ไปคนได้ด้วยใช่
ได้เหมือนกันอืม
ก็วิธีการรักษา ทางที่ดีก็ ถ้าไม่สะดวกที่จะไปหาร้านหมอสัตวแพทย์ก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยค่ะเอากับรูปถ่ายไปยื่นให้คุณหมอดูแต่ทางที่ดีควรจะพาน้องไปหาหมอหรือ check up ประจำปีทุกปีดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ก็
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ